หลังจับเข้ากรงที่สวนลิงโพเก้าต้นในอำเภอเมืองลพบุรีได้แล้วเกือบ 600 ตัว แล้วก็ยังรอตรวจสุขภาพก่อนเข้ากรงอีกเกือบ 300 ตัว ตัวที่อยู่ใน 3 กรงใหญ่ก็คือฝูงลิงตลาดมโนรา ฝูงชโยวานิชแล้วก็ฝูงโรงแรมลพบุรีเอเชียนะครับ ตอนนี้เริ่มแผลงฤทธิ์ครับ เดินสำรวจหาจุดที่กรงไม่แข็งแรงเขย่ารั้วตาข่ายจนรอยที่เชื่อมไว้กับเสาหลุดออกมาครับและลิงก็เล็ดรอดออกมาจากกรง 16 ตัวนะครับ เจ้าหน้าที่จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรี และจากเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโพธิต้องตระเวนไล่ยิงยาสลบและวางกรงดักจับรอบกรงใหญ่ ตามตัวกลับมาได้แล้ว 12 ตัวครับ ส่วนอีก 4 ตัวนั้นยังจับไม่ได้ คาดว่าเป็นเพราะว่าลิงจำเครื่องแต่งกายของเจ้าหน้าที่ได้ครับ
นายสุทธิพงษ์แก้วทับทิมผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 สาขาสระบุรีพบว่าพบลิงบางตัวหลุดออกไปถึงหน้าบ้านประชาชนฝั่งตรงข้ามค่ะแต่ว่าพฤติกรรมของสัตว์สังคมจึงไม่น่ากังวลเพราะว่าทุกตัวที่หลุดไปก็จะอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้นแล้วก็จะกลับมานั่งเกาะกรงอยู่กับฝูงมันเหมือนเดิมนะคะจนเจ้าหน้าที่ก็จะตามจับกลับมาได้เกือบทั้งหมดแล้วค่ะ
นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีเรียกนายช่างแก้ไขด่วนครับซึ่งยอมรับนะครับว่าความพยายามของลิงทำให้รู้ข้อบกพร่องของกรงซึ่งต้องลองผิดลองถูกกันไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะมีความแข็งแรงถาวรแล้วก็จะเร่งประสานสวนสัตว์ลพบุรีนะครับเพื่อขอความอนุเคราะห์สถานที่จับลิงฝูงต่อไปครับ